เพราะว่าใจมันรัก สุดท้ายเลยต้องอกหัก ต้องให้หมอดูทักก็รู้ว่าฮักบ่ได้ดอก ก็เพราะว่าคนมันชอบ ใจมันดันไปคิด ผู้บ่าวเทสต์ดี หลงรักผู้สาวไอดอล ก็รู้ว่าใจมันรัก สุดท้ายเลยต้องอกหัก ไม่ต้องให้หมอดูทักก็รู้ว่าฮักบ่ได้ดอก In love ไปกับคนในจอ แต่ไม่ดีพอจะเป็นคนในใจ คิดว่าเราน่ะเทสต์ดี แต่เรามันแค่ nobody วาสนาคงไม่มีใช่ไหม เธอจะทำอะไรแค่ขอให้ได้กดไลค์พอ เหมือนจะใกล้กับเธอแต่มันก็เป็นแค่จอ ไม่ได้สำคัญอะไรเป็นได้แค่หนึ่งในล้านฟอล ไม่ว่าจะทักไปเท่าไร เธอก็คงไม่หันมอง ก็ได้แค่แหงนมองจันทร์ในวันที่ดาวเต็มฟ้า ได้แค่หมาตรอมใจสงสัยเพราะบาปมันหนา วาสนาไม่พอ แค่ขอเสียใจยังไม่กล้าฝัน เธอเป็นเหมือนดาราที่มาจากช่องสาม ส่วนฉันเป็นเหมือนแค่ยาม คอยเฝ้ามองคนงาม ไม่ได้คิดน้อยใจ แต่รู้ว่าเป็นไปไม่ได้ เพราะว่าคนมันชอบ ใจมันดันไปคิด ผู้บ่าวเทสต์ดี หลงรักผู้สาวไอดอล รู้ว่าใจมันรัก สุดท้ายเลยต้องอกหัก ไม่ต้องให้หมอดูทักก็รู้ว่าฮักบ่ได้ดอก ถ้าเธอเป็นดอกฟ้า ฉันก็คงต้องเป็นหมา มองเธอจากตรงนี้มุมเดียวกับใครอีกเป็นล้าน แค่หมาวัด จะไปหวังอะไรนัก แต่หวังให้เขามารัก ก็คงจะเป็นกิจวัตร โอ้ยหัวใจมันอยากจะร้อง แต่เธอจะมีเจ้าของก็คงจะไม่ใช่ฉัน โอ้ยถึงใจจะร่ำจะร้อง เธอก็คงไม่มอง เพราะเรามันคนละชั้น ก็ได้แค่แหงนมองจันทร์ในวันที่ดาวเต็มฟ้า ได้แค่หมาตรอมใจสงสัยเพราะบาปมันหนา วาสนาไม่พอ แค่ขอเสียใจยังไม่กล้าฝัน เธอเป็นเหมือนดาราที่มาจากช่องสาม ส่วนฉันเป็นเหมือนแค่ยาม คอยเฝ้ามองคนงาม ไม่ได้คิดน้อยใจ แต่รู้ว่าเป็นไปไม่ได้ ก็เพราะว่าคนมันชอบ ใจมันดันไปคิด ผู้บ่าวเทสต์ดี หลงรักผู้สาวไอดอล รู้ว่าใจมันรัก สุดท้ายเลยต้องอกหัก ไม่ต้องให้หมอดูทักก็เพราะว่าคนมันชอบ ใจมันดันไปคิด ผู้บ่าวเทสต์ดี หลงรักผู้สาวไอดอล รู้ว่าใจมันรัก สุดท้ายเลยต้องอกหัก ไม่ต้องให้หมอดูทักก็รู้ว่าฮักบ่ได้ดอก ก็ได้แค่แหงนมองจันทร์ในวันที่ดาวเต็มฟ้า ก็ได้แต่แหงนมองจันทร์ในวันที่มีแต่หมา